พี่น้องเรียบร้อยครับผมขึ้นจานโอ้สุดยอดเลย ขึ้นถ้วย ขาใหญ่ๆผักชีหอมๆดูดิขาครับผมโอ้ อ่อมกบอ่อมกบพี่น้องขาใหญ่ๆครับ ไปเรียบร้อยครับขาใหญ่ๆอ่อมกบอ่อมกบไปพี่น้องครับผม จวดๆแซ่บๆครับผม คั่วกบครับผมนี่มื้อนี้ <coughs> เมนูคั่วกบ พริกตะไคร้ใบมะกรูดข่า หัวหอมกระเทียมครับผมคั่ว ครับผมคั่วกบมื้อนี้ กบที่ผมไปดักอิเงียบนะครับ <coughs> เป็นหวัดพี่น้องก็เจ็บคอบ่สบายครับผม นี่ คั่วไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำจักหน่อยครับคั่วให้มันหอมกัน ผมยังหลายครับพี่น้องนี่ใส่ผงชูรส ผงชูรสใส่หลายนัวหลายครับผม อ๋อ พอ แค่นั้นพอครับผม ผงนัว ขาดไม่ได้เลยครับผม น้ำปลาร้าครับผม ความนัวอยู่กับ อ๋อจักหน่อย อ๋อ โอเคใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาจักหน่อยนึงพี่น้องเขาก็ ใส่ผักหอมผักชีลาวผักชีลาวก็จบเลยครับ พี่น้องครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วผักชีลาว ใส่เลยครับชีลาวต้นหอม หอมเปรย์ครับ อ่อมกบนาครับผม อ่อมกบนา สุดยอดพี่น้องเลยครับ เรียบร้อย ขึ้นจานครับสักครู่ขึ้นจาน กราบสวัสดี FC ครับผม นิยมบ้านทุ่งมา ดักเงียบกบมาแล้วพี่น้องอ่อมกบครับผม แซ่บๆอ่อมกบอันนี้ลิ้นฟ้าครับผมลิ้นฟ้าเจียวกับเจียวพี่น้อง มาครับผมจวดจวดแซ่บๆครับ นี่ต้มไก่เมื่อวานนี่ต้มไก่ครับผม มาข้าวเหนียวแซ่บๆพี่น้อง ฮ้อนๆครับผม สวัสดี นี่เช้าวัน <coughs> เป็นหวัดครับพี่น้องเจ็บคอครับ เจ็บที่นะครับน่องใหญ่ๆเลยครับ หวาน หวานนี่ใช่ครับ กบนาพี่น้อง ขอสดน้ำครับ ยังไม่เอา เดี๋ยวก่อน เหนียวๆพี่น้อง โอ้ย น่องใหญ่ๆพี่น้องมา ลิ้นฟ้า เป็นหวัดครับพี่น้องครับผม เจ็บคอก็เลยต้มน้ำร้อนๆ น้ำต้มไก่ <coughs> กินยาร้อนๆครับ อันนี้บักลิ้นฟ้านี่เป็นยาพี่น้อง เป็นยาแบบนี้เลย กับอ่อมกบ กบนา อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วข้าวพี่น้องเอ้ย อยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆ น้อง ขาบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวมีมาล่อให้ลูก มันเหนียวกินไก่เหรอ เอ้า ลูกเอา กินไก่เนี่ย ต้มมา ไก่เลย กบทอดกิน ขม ขมอำลำ กบนานี่แซ่บอีหลีครับพี่น้อง <coughs> มันๆ ครับ มันๆ มันดีครับ น้องใหญ่ๆ ป๊าด เข้าปากบ่ได้เลย หอม พูดมัน <coughs> จวด กบนา <coughs> กินผักชีเลยพี่น้อง <coughs> เป็นหวัดครับ คือ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ FC ท่านใดเข้ามารับดูรับชมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ คิดสิ่งใดให้สมหวังทุกประการครับผม ท่านใดเข้ามารับดูก็เป็นกำลังใจให้กับช่องนิยมบ้านทุ่งช่องน้อยๆ ครับ ทำมานานแล้วครับ ไม่มีผู้ติดตามเลย ยอดดู 100 วิว หลักร้อยครับ ยอดหลักร้อยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่องนิยมบ้านทุ่งเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับ